จ้ามาแต่ตลาดพี่น้อง สวัสดีสบายดี มากะลูกชายไห้แท้ไห้บาทพี่น้องเอ้ย ลูกข่อยนอน ตื่นมาอยู่น้ำลุงเพิ่นพี่น้องเฝ้าไปตลาดกับนางน้อย นางน้อยเพิ่นมาอยู่นำ ก็พากันชวน เพิ่นไปจ่ายตลาด จักได้อิหยังแหน่มาลุงตุงนางเบิดเติบหนึ่ง <laughs> เบิดเติบหนึ่งอันมาน้อยนี่ก็เอ้า มาน้อยนี่ เดี๋ยวมาน้อยสองโตมาเลี้ยง มานั่งนี่ มานั่งนี่พี่สาว
อย่าไปนั่นกันเด้อสบายดีเด้อพี่น้อง
ได้ไม่พลอยพี่น้อง ไม่พลอยนี่ก้านละ30 บาทพี่น้อง ได้ไม่พลอยกวาดบ้าน กวาดในเฮือนกวาดอันข้างนอกข้างในเนาะ ไอซิรีวิวของอันนี้กา10,000 กีบ20 บาท
อืม เจ้าว่า
พี่น้องเอ้ย เอามาไว้หนึ่งพักหนึ่งหยังเนาะพี่น้องเนาะ ผักหอมนี่ก็ซื้อซะก่อนเพราะว่าอ้ายข่อยปลูกบ่ทันใหญ่ <laughs> บ่มันใหญ่แล้วเพิ่นจังสิเก็บมาให้ว่าซั่น20 บาทนี่ก็
จะได้เฮากระเสียนั่นคือกัน ลืมเลยเด้เนาะว่าสิปลูกหญ้าอะไรเฮ็ดหนาไว้ก่อนก็ได้
นางน้อยเพิ่นว่าเพิ่นสิปลูกผัก เฮาสิปลูกผักเองเพิ่นว่าปลูกเลยสิซื้อไร่มาให้ แล้วก็ได้ปลานิลพี่น้อง ซื้อปลานิลสองโตจักสิแกงสิต้มหรือสิเผาก็ จังว่าเลย <laughs> ซื้อมาสอง ที่แรกว่าเอาโตหนึ่งแม่ค้าก็อยากขายเนาะพี่น้องเนาะเก็บใส่เก็บใส่โอ้ย แม่ค้า สองโตพี่น้องก็โตบักใหญ่ จักสิกินหยังเนาะ อันนี้ก็หนังเค็มพี่น้องเอ้ยซื้อมาไว้ จีใส่อันนี้
ปลา ปลานะ200ใช่บอก
แกง ปลานี่ก็
ตัวละ100ปลาเสียสาว ตัวละ100
ตัวละ100 200พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็30 40 บาทหนังเค็มนี่กับพี่น้องอันละ20
ไปแล้วมัดหนึ่ง
อ้ายข่อยเอาไปแล้วพี่น้องเอ้ยมาแบ่งเอาแนวกิน ลุงเบิ้ล ก็เอาหมักหัวใจที่แช่น้ำตู้แหละ แช่ไว้หลายมื้อแล้วซื้อมาแช่น็อกแข็งไว้แล้วค่ะเฮาบ่อยากแล้วก็เวลาอ้ายมาแล้วก็ เอาให้เพิ่นเอามากิน นั่นแหละ แป้งทูแขวซื้อให้นางน้อยพี่น้องเอ้ย แล้วก็สบู่เบ็ดเน็ตใส่นี่เฮ้ยอันนี้แหละ นี่ก็22,000พี่น้องสไลด์ไลปอนเอฟ นี่ก็ซื้อถ่านไม้สิมาลองเสียงตู้แมลง
โอ้ ได้ที่ขนาดเนาะ
มาลองเสียงตู้มือแรงให้นางน้อยลองพังเด้อพี่น้องเด้อ22,000นี่ก็ เท่าไหร่30กว่าบาทพี่น้องอันนี้ กล่องใหญ่ๆ สันไล ก็ได้แพบพี่น้องเอ้ย แพบแล้วก็30,000 30,000 30
30,000
2 4 6 60 บาท
ก็ 50 บาท50 100 60บาท
60 60
60บาท มีไปพร้อมเลยเนาะ
60บาท แต่ก็น้ำยาปลาขนุ่มพี่น้องเอ้ยอันนี้เอาแยกออกอันนี้ อันนี้ก็ผัก สลัด ผักสลัดแล้วก็ ให้เพิ่นล่างเดี๋ยวสิกินตำ
มีแถมอีกอะค่ะ แม่นละวะ5,000ละวะก็ได้สองมัด
เอาล่างตัวแถมนี่ซะ
อ่า
อันนี้เอาไว้ก่อน อันนี้ก็ผักหนึ่งเอาไว้ลวกกินกับ หนึ่งปลาหนึ่งยางเนาะพี่น้องเนาะ ให้นางน้อยเก็บใส่ตู้ ผักแพงเด้อพี่น้องเด้อ ผักกะหล่ำอันนี้ก็
ว้าย
โอ้ โต แห้งอารมณ์บดีอยู่ แห้งอารมณ์บดีอยู่ไปซะก่อน เอง มากวนเจ้าปุลูก คอยแห้งหากระตื่นนอน คอยอารมณ์บดีได้มากอกพี่น้อง โอ้ได้ขนมให้ลูกกัน ลืมเบิด
ว้ายเอออายุเท่า
ลืมขนม ลืมขนมให้บักหลา
อืม อืม
สุกมันออกเผ็ดป่นนี่ แกะใส่กระปุกไว้ ข้าวปุ้นพี่น้อง บริขาดแต่ละมื้อมีต้องมีตำนี่ซื้อหนวดหมึกพี่น้องหนวดหมึกเป็นแพ็ค
บ่ หนวดซะบ่
หนวดมัน
ก็เดี๋ยวว่าหมึกกระดองนะบ่แม่น หมึกกระดองนะมันบ่แม่นหนวดได้นะเป็นโตแล้วได้หั่น
แม่นบ่ ติ
เออ
แพ็คละ90พี่น้องเอ้ย
โตเวลาลวกแล้วมันเป็นพุ่มน้อยๆนะหมึกกระดอง
90,000 60,000กับ100เนาะ40 180 บาทพี่น้อง แพ็คละ180 บาท อันนี้กุ้งอันนี้หมึก ที่มาตำทะเล กับอันน่ะนางน้อยมีพริกแห้ง พริกแห้งโอ้ยลูกหัวใจบดีละ มักเล่นมักนาวมักเพชรพี่น้องเอ้ยเบิด ซื้อมาหยัดใส่ตู้ไว้ปลาใส่ตู้ไว้ซะก่อน กินอันนี้ก่อนนะก็บ่ได้ตำเบิดดอกพี่น้องเอ้ยแบ่งข้างหม้อข้างหม้อลวก
หมอฮ้อน
ตำยวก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 แล้วก็ กินกับนางน้อยพี่น้อง นี่กัน กะหล่ำอยู่นะหันก็มีอยู่ปาดล่างใส่กันหัน ในกระเตาะฮะผักกะหล่ำจัดใส่ผ้าโตกจุบเจือ เอากุ้งเอาหมึกไปลวกให้เอื้อยเอื้อยจะเป็นคนตำเอง คือไห้นะ คนลอยแม่เนี่ยอย่าไห้นะ โอ้ยแม่บ่มีอันขนมหาไห้เด้นี่เนาะ ลุงเบิ้ลกับเมื่อไว้ใส่ไปซื้อขนมนี่กะ มากินนมเปรี้ยวนะ อ้าว อ้าวบ่กินก็บ่กินบ่กินก็บ่กิน เอาเอา บ่กินก็บ่กิน หายแล้วเฮ็ดอะไรนี่ กินนมบ่ซะ
นอนเหิงอยู่บ่ นอนเหิงอยู่บ่
เหิงเหิงนอนเหิง เฮ็ดอะไรให้แม่เฮ็ดอะไร ขนมหลอกกับบ่มี ท้องก็คือปุ้งอยู่คันสิกินนมกะเอาไว้บัดที่เขาเนาะ เดี๋ยวนี้นี่แม่นั่นนี่ลวกปลาหมึกลวกกุ้งให้กิน ลวกหมึกลวกกุ้งให้กินเป็นอะไร
โอ้นอนละอันนี้ก็ได้นอนเผา ก็อีหลี ตัวนึงไปใช่ละ
เอาจะประมาณ15ตัว กุ้งนะ15หรือ20ตัวนับใส่ แล้วก็ไปเขาส่องฟีดไว้ปลาหมึกก็เอาจากประมาณ 4-5 ตัวนี่แหละ ผมว่าสียวกใส่กระปุ้นยวกใส่กระปุ้นยวกใส่กระปุ้นแล้วก็ยวกใส่กระปุ้นปิ๊บปิ๊บยวกใส่กระปุ้นปิ๊บปิ๊บ ยวกใส่กระปุ้นปิ๊บปิ๊บ อันยวกใส่กระปุ้นปิ๊บปิ๊บ อ้าวลมบดีอีกแล้ว ลมบดีอีกแล้วมันลมบดีอีกแล้วเนี่ย คนหล่อเนี่ยลมบดีอีกแล้ว อุ้ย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 มึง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  ป้าป้าเอาน้ำเบิ้งเบิ้งเบิ้งแมวน้ำให้กินมา เอาน้ำนี่ก่อนแมวน้ำให้กิน น้ำให้กลาก่อนเด้อ เด้อ เอากินน้ำ กินได้มีแห้งบ่ มีแห้งบ่ เอาตั้ง เฮ็ดได้ไร เฮ็ดได้ไร ฮะ งอแงแล้วเฮ็ดได้ไรเดี๋ยวนี้ฮะ บ่ อาบน้ำบ่อาบน้ำอีกรอบบ่ ฮะเล่นน้ำบ่ซะ บักหลาฮ้อนบ่ กินนมบ่แล้วจะกินเนาะ บ่แล้วจะไปซื้อนมมาให้กินเนาะ แล้วจะกินกับนมแล้วจะกินกับนม แม่บ่ได้ซื้อแล้วแม่ซื้อแต่แนวอยากแนวกินอย่างอื่น บ่ซื้อขนมมาให้บักหลาซ้ำบ่ได้ซื้อซ้ำของกินให้บักหลานั่น บ่ได้ของกินเล่นซ้ำ คลิปนี้น้องเมฆกับศิลาไปก่อนเด้อ น้องเมฆขี่งอนเด้อ น้องเมฆงอแงน้อยนึง น้องเมฆงอแงน้อยนึง นี่ท้องโชนนะคะเจ้านมให้กระยันอ้วกออกนี่ ทั้งเขาทั้งนมเต็มท้องแล้ว หากินลวกหมึกลวกกุ้งเนาะ ลวกปลาหมึกลวกกุ้งลงไปอีกเนาะ ลวกปลาหมึกลวกกุ้งลงไปอีกเนาะ อันนี้นะนี่นะนะ อาจงกินกุ้งกับปลาหมึกอีกนะนี่นะ เนาะ อาจงอีกนะนี่จงไว้กินอีกนะนี่นะอุ้ยอากาศดีเว้ยลมเย็นดีเว้ย ลมเย็นอ่ะลมเย็นดี ลมเย็นแล้วก็ลมเย็นดี เบิ้งเบิ้งแม่ไปปิดกล้องก่อน เฮ็ดหยัง อ่ะจกขี้ชมพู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 ตุ้ยนุ้ยแล้วตุ้ยตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยแล้วก็ตุ้ยตุ้ยนุ้ยเป๊ะเป๊ะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กะ เอาคลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้องให้นางน้อยเพิ่นเตรียมข้าวเตรียมของแล้วแล้วก็สิพาเพิ่นกินตำเด้อพี่น้องเด้อ ตำยั่วๆอีกคลิปนึงเนาะพี่น้องเนาะรอติดตาม รอชมกันจ้าคลิปนี้ก็ไปก่อนบ๊ายบาย